ฮัลโหล สวัสดีจ้าห่างหายไปนานนะครับสำหรับการรีวิวน้องๆ วันนี้อาจจะรู้สึกว่าบรรยากาศแปลกหูแปลกตาไปสักนิดหนึ่งนะครับ <laughs> เป็นครั้งแรกที่เราจะมารีวิวใน Why You Love Me นะฮะ ก็ออกจะเขินๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าจัด กับทีมงาน อยู่2คนนะฮะ ก็เลยเมื่อยแข้งเมื่อยขาก็หาอะไรมาลองชิมสักนิดหนึ่ง เป็นโรเซ่นะครับ จากออสเตรเลียนนิวเซาท์เวลส์นะฮะ ตัวนี้ Bandicoot Winery ฉลากสวยมาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็น น้องที่มีราคาแบบสบายสบายกระเป๋าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เมื่อกี้ลองเทไปนิดนึง ดูดิ ตื่นเต้นขนาดไหนเนี่ย สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลย แก้วเกอร์ก็เอามาต้องไม่ต้องถูกหลักกันแล้วฮะ 12.5 ดีกรีที่ให้มาเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ สีเนี่ย ดูชัดๆเนี่ยนะครับ ใกล้ๆเหมือนน้ำแตงโมนะ จะแดงก็ไม่แดง จะส้มก็ไม่ส้มนะฮะ หรือว่าไฟก็ไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับ สัมผัสกลิ่นแรกเนี่ยค่อนข้างมี เขาเรียกว่าอะไรกลิ่นสตรอเบอรี่นะ บางๆ บางๆนะ ขอย้ำว่าบางๆ โอเคนะครับ นำเข้าไปเนี่ยก็จะมีความเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับ เปรี้ยวบางๆ แล้วก็พอใกล้จะจบเนี่ย ซึ่งไม่ได้ยาวมากนะ ก็จะติดขมที่ปลายมานิดหนึ่ง คิดว่าตัวนี้เหมาะมากสำหรับ พวกปลานะครับ ปลาแซลมอนอะไรอย่างนี้ก็พอจะกินได้ นะลองดูนะครับ บาร์บีคิวใช้ได้เลย